ช่องทางขอคืนเงินภาษีทำอย่างไรให้ได้เงินคืนเร็วๆสำหรับปีภาษี 2564 นี้ ทางกรมสรรพากรได้มีการปรับเปลี่ยนช่องทางการขอคืนเงินภาษี เงินได้บุคคลธรรมดา ไว้หลายช่องทาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ขอคืนเงินภาษี มีช่องทางไหนบ้าง ไปชมกันเลย 1. คืนเงินภาษีเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักสำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยผู้ขอคืนเงินภาษี ได้มีการลงทะเบียนพร้อมเพย์ผูกบัญชีเงินฝากธนาคารไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน และได้แจ้งความประสงค์รับเงินคืนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารดังกล่าว ทางสรรพากรจะโอนเงินภาษีคืนเข้าบัญชีธนาคารโดยอัตโนมัติ ซึ่งมีผู้ขอคืนเงินภาษีโดยวิธีนี้ถึง 90% ถือว่าเป็นวิธีที่สะดวกและรวดเร็วมากวิธีหนึ่ง เนื่องจากสรรพากรเขาทราบเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ขอคืนเงินภาษีอยู่แล้วทำให้สามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้โดยตรงและรวดเร็ว 2. คืนเงินผ่านสาขาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หากผู้ขอคืนเงินภาษีไม่สะดวกวิธีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน และมีบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงไทย ทางสรรพากรจะออกหนังสือแจ้งคืนเงินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ข้อ 21 เป็นหลักฐานให้ผู้ขอคืนเงินนำไปติดต่อรับเงินคืนได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทย โดยมีวิธีการขอคืนเงินภาษีด้วยตนเองที่สาขาธนาคารกรุงไทย 3 แบบดังนี้ 1. กรณีผู้ขอคืนเงินภาษีได้มีการลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับบัญชีเงินฝากธนาคาร หลังจากได้รับหนังสือค21 ก็ให้แจ้งธนาคารคืนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ได้เลย 2. นำเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทย 3. คืนเงินด้วยบัตรเงินสด e-money วิธีนี้ใช้ได้เฉพาะผู้ที่เดินทางไปขอคืนเงินภาษีด้วยตนเอง ที่สาขาธนาคารกรุงไทยเท่านั้น แต่กรณีผู้ที่ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษีที่มีคำสั่งศาลและได้รับหนังสือแจ้งคืนค21 ผู้จัดการมรดกยังคงสามารถมาขอรับเงินคืนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทย ในรูปแบบบัตรเงินสด e-money ได้ โดยแสดงคำสั่งศาลที่เกี่ยวข้อง พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนของผู้จัดการมรดก มาขอรับเงินคืนที่สาขาธนาคาร ทั้งนี้กรณีผู้ขอคืนภาษีได้มอบอำนาจให้ผู้อื่นไปดำเนินการที่สาขาธนาคารกรุงไทยแทน จะต้องคืนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยของผู้ขอคืนภาษี 3. คืนเงินผ่านสาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส หากผู้ขอคืนเงินภาษีไม่สะดวกวิธีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน และมีบัญชีเงินฝากของธนาคารธกส ทางสรรพากรจะออกหนังสือแจ้งคืนเงินภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาค21 เป็นหลักฐานให้ เพื่อนำไปติดต่อขอรับเงินคืนได้ที่สาขาธนาคารธกสต่อไป โดยมีวิธีการขอคืนเงินภาษีด้วยตนเองที่สาขาธนาคารธกส 2 แบบดังนี้ 1. กรณีผู้ขอคืนเงินภาษีได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับบัญชีเงินฝากธนาคาร หลังจากได้รับหนังสือค21 ให้แจ้งธนาคารคืนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ได้เลย 2. นำเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารธกส ทั้งนี้กรณีผู้ขอคืนภาษีได้มอบอำนาจให้ผู้อื่นไปดำเนินการที่สาขาธนาคารธกสแทน จะต้องคืนเงินภาษีเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารธกสของผู้ขอคืนภาษี 4. กรณีผู้ขอคืนที่ไม่สามารถลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับชาวต่างชาติ ห้างหุ้นส่วนสามัญ คณะบุคคล วิสาหกิจชุมชน และกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง ทางสรรพากรจะออกหนังสือแจ้งคืนเงินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ข้อ 21 พร้อมเช็ค ส่งทางไปรษณีย์ตามที่อยู่บนแบบแสดงรายการให้กับผู้ขอคืน เพื่อนำไปเข้าบัญชีเงินฝากที่สาขาธนาคารเท่านั้น สำหรับผู้ขอคืนเงินภาษีที่ได้รับค21 ก่อนวันที่ 1 มกราคม 2565 ที่ยังไม่ได้ขอคืนเงินที่สาขาธนาคาร และค21 หมดอายุ ให้ยื่นคำร้องขอออกเช็คคืนภาษีที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ โดยใช้เอกสารประกอบคำร้องดังนี้ กรณีเช็คสูญหายต้องใช้หนังสือแจ้งความ หนังสือเปลี่ยนชื่อสกุล หนังสือมอบอำนาจและบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง พร้อมสำเนาของผู้รับมอบอำนาจ ในกรณีให้ผู้อื่นดำเนินการแทน จากนั้นทางสรรพากรจะออกค21 ฉบับใหม่พร้อมเช็ค และจัดส่งทางไปรษณีย์ให้ผู้ขอคืนต่อไป ขอสรุปง่ายๆนะคะ อย่างไรก็ตามวิธีการขอคืนเงินภาษีทั้งหมดเนี่ย วิธีการที่แนะนำนะคะก็คือผู้ขอคืนเงินน่ะควรจะลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก กับบัญชีเงินฝากธนาคาร และแจ้งความประสงค์ขอรับเงินภาษีคืนเข้าบัญชีธนาคารดังกล่าว ก็จะเพิ่มความสะดวกและรวดเร็วในการรับเงินคืนภาษีมากที่สุดเลยค่ะ และหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการขอคืนเงินภาษี หากมีเอกสารที่ชัดเจน แสดงว่าได้เสียภาษีไว้เกิน ผิดหรือซ้ำ หรือไม่มีหน้าที่ต้องเสีย ทางผู้ขอคืนเงินจะได้รับเงินคืนภายใน 3 เดือน นับแต่วันที่ได้รับคำร้องขอคืนเงินภาษี สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรที่ www.rd.go.th ค่ะ หรือมีข้อสงสัยสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ